จงชื่นบานอยู่เสมอ พี่น้องถ้อยคำนี้สั้นๆนะแต่ว่ามันมีความหมายมากนะคะ ถ้าเราอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะหมายความว่าเมื่อวานมันก็เป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว วันพรุ่งนี้ก็ยังมาไม่ถึงนะคะแต่วันนี้ต่างหากที่เป็นของเราที่จะให้เราใช้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็พระเจ้าบอกว่าให้เราชื่นชมยินดี แล้วก็ชื่นบานอยู่เสมอในแต่ละวันของเรานะคะอย่าดำเนินชีวิตที่อยู่ในความเสียใจ หรือความท้อแท้ หรือความเศร้าของเรื่องเมื่อวานนี้ หรืออย่าให้เรามีใจที่กลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น คือความไม่แน่นอนของในวันพรุ่งนี้นะคะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจของเมื่อวานนี้ หรือว่าความกลัวว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง สิ่งนี้เป็นศัตรูของความสุขในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกเราว่าให้เราเนี่ยมีความชื่นชมยินดีในวันนี้นะคะในข้อพระคัมภีร์ก็บอกเราว่าจงชื่นบานอยู่เสมอ เพราะหมายความว่าสิ่งนี้มันไม่สามารถนำไปใช้กับเมื่อวาน หรือมันไม่สามารถจะใช้ในวันพรุ่งนี้ได้นะแต่ว่ามันมีขึ้นสำหรับณเวลานี้นะคะไม่ว่า อาจจะมีบางคนที่ทำให้เราหัวเสีย หรือทำให้เรารู้สึกแย่นะคะแต่อย่าให้สิ่งเหล่านั้นมีอิทธิพลต่อวันนี้ของเรา พี่น้องหลายครั้งจิตใจของเราเป็นทุกข์เราหัวเสียเรามีความโกรธมีความโมโห เพราะเราอนุญาตนะคะให้คนอื่นเนี่ยมีผลกระทบต่อชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นความท้าทาย หรือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญนะคะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งเหล่านี้คนอื่นก็เกิดขึ้นเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างก็คือว่าท่าทีของการตอบสนองสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานี้ต่างหากนะคะ พระคัมภีร์บอกเราว่า ในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตนะหมายความว่าพระเจ้ากำหนดให้เรานะเป็นผู้ที่มีชัยชนะดำเนินชีวิตด้วยความมีชัย เพราะฉะนั้นจึงไม่มีสิ่งใดในชีวิตนี้ที่จะทำร้ายเราหรือทำให้เราเป็นเหยื่อได้นะ ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับการเลือกของเรา ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของเรานะคะ เราอย่าให้สถานการณ์หรืออย่าให้คนรอบตัว หรืออย่าให้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวนะคะมากำหนดความชื่นชมยินดีของเราได้นะคะ ถ้าเราให้สิ่งอื่นมีอิทธิพลกับความรู้สึกของเรากับความสุขของเรา นั่นหมายความว่าเราไม่ได้กระทำตามพระวจนะของพระเจ้านะคะ เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าบอกเราว่าจงชื่นบานอยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้น เคลียร์ความคิดนะคะสำหรับข้าพเจ้าใช้ชีวิตเหมือนกับว่าวันนี้คือวันสุดท้ายนะวันนี้คือวันสุดท้าย ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ในโลกนี้ เราจะยอมให้คนอื่น หรือยอมให้สถานการณ์มาทำให้เราเสียเวลาของความสุขวันนี้ไปไหมนะคะไม่ทุกเช้าที่ข้าพเจ้าตื่นเช้าขึ้นมาข้าพเจ้าบอกตัวเองว่าวันนี้นะคะเราจะไม่ยอมให้สิ่งใดขโมยสันติสุข หรือความชื่นชมยินดีของเราไปได้ วันนี้เราจะไม่ยอมให้คำพูดของใครมาทำให้เราเจ็บ วันนี้เราจะไม่ฟังคำพูดของใครแต่เราจะโฟกัสที่พระวจนะของพระเจ้าเราจะโฟกัสในวิธีการของพระเจ้านะคะคือเคลียร์สิ่งเหล่านั้นออกไปแน่นอนว่าเมื่อเรามีปัญหาปัญหานั้นเราต้องแก้นะคะเราคริสเตียนไม่ได้สอนให้หนีปัญหาแต่เราเผชิญปัญหาด้วยท่าทีที่ถูกต้องนะคะท่าทีที่ถูกต้องนั้นก็คือว่าปัญหาจะไม่ใหญ่กว่าพระเจ้านะคะ แต่พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่กว่าปัญหานะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามัวแต่โฟกัสในเรื่องปัญหาของเรานะคะ ก็เท่ากับว่า ความเชื่อของเราที่มีต่อพระเจ้ามันไม่ได้มากเพียงพอนะคะแต่ถ้าเรามีความเชื่อที่เรามองไปที่พระเจ้ายิ่งใหญ่เพียงพอ เราจะสามารถที่จะผ่านทุกปัญหาไปได้นะคะเหมือนที่กษัตริย์ดาวิดทำนะคะ ยักษ์โกลิอัทอยู่ที่หน้าของเขานะคะอยู่ต่อหน้าทุกคนแล้วยักษ์โกลิอัทเนี่ยก็ปากดีนะคะข่มขู่ใครจะมาเอาชนะมันได้ก็นะคะใครจะเอามาชนะใครจะมีใครกล้ามาชนะยักษ์ตัวนี้ได้นะคะเพราะว่าเป็นยักษ์จริงๆที่แบบสูงใหญ่โตนะคะคนอิสราเอลเนี่ยก็คือกลัวกันทั้งหมดเลยไม่มีใครกล้าเลยสักคนหนึ่งที่จะออกไปสู้กับยักษ์ตัวนี้นะคะแต่มีดาวิดตอนนั้นเป็นแค่เด็กเลี้ยงแกะนะคะเขาไม่ได้ฝึกทหารไม่ได้อะไรเลยทั้งสิ้นเป็นแค่เด็กเลี้ยงแกะที่เก่งในเรื่องของการใช้สลิงนะคือสลิงเหวี่ยงแล้วก็มีหินนะคะใช้หินเป็นตัวเหวี่ยงนะคะหินก้อนเล็กๆแล้วก็มีชัยชนะเหนือพวกสิงโตเหนือพวกแบบหมาป่าอะไรที่พยายามจะมากัดกินแกะของเขานะคะแต่นั่นคือมันไม่สามารถเทียบได้กับทหารกล้าที่ฝึกใช้ดาบมาตั้งแต่อายุน้อยนะแล้วก็เป็นคนตัวใหญ่โตเพราะฉะนั้นถ้ามองดูด้วยสายตาดาวิดกับโกลิอัทเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะแต่สิ่งที่ดาวิดพูดถึงก็คือ เขามา ด้วยพระนามของพระเจ้าดาวิดไม่ได้ไปสู้กับยักษ์โกลิอัทด้วยกำลังของตัวเองนะคะแต่เขาบอกว่าข้ามาลบในพระนามของพระเจ้าเพราะฉะนั้นดาวิดเนี่ยมองพระเจ้าของเขายิ่งใหญ่กว่ายักษ์โกลิอัทที่อยู่ตรงหน้านะเพราะฉะนั้นดาวิดไม่มีความกลัวเลยเพราะว่าการที่เขาวางใจในพระเจ้าการที่เขาจดจ่อที่พระเจ้าทำให้เขามีความมั่นใจในชัยชนะนั้นนะคะถึงแม้ว่าดูด้วยสายตามนุษย์มันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ ดาวิดเชื่อในพระเจ้าเพราะว่าการรบครั้งนี้เป็นของพระเจ้าไม่ใช่ของมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นดาวิดเนี่ยสามารถฆ่าโกลิอัทได้ด้วยก้อนหินก้อนเดียวในสิ่งที่เขาถนัดก็คือสลิงนะคะก่อนที่โกลิอัทจะชักดาบฟันเขาด้วยซ้ำนะคะนี่คือชัยชนะนะที่ มันมาจากมุมมองของเรานะคะถ้าเราไม่อนุญาตให้ปัญหาใหญ่กว่า พระเจ้าของเรานะคะเราจะมีชัยชนะแน่นอนนะคะถ้าเราไม่ปล่อยให้ธนาคารนะคะ ที่มันตามทวงหนี้เราเนี่ย เป็นใหญ่กว่าพระเจ้านะคะพระเจ้าจะมีวิธีการที่ช่วยเราในการปลดหนี้ได้แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นสิ่งที่ข้าพเจ้าพูดเสมอก็คือว่าเราต้องมั่นใจแล้วว่าเราไม่มีความบาปในชีวิตเราดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าไม่ซ่อนบาปใดๆไว้นะคะ พระพรนั้นจะมาถึงเราอย่างง่ายดายนะคะเราจะไม่มีข้อสงสัยเลยว่าพระเจ้านั้นจะช่วยในปัญหาของเราแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นทุกวันนะคะดำเนินชีวิตตื่นขึ้นมาแล้วมีความเชื่อว่าวันนี้พระเจ้าให้เราเป็นของขวัญนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราแกะกล่องของขวัญออกมาทุกสิ่งมันดีและยอดเยี่ยมส่วนปัญหาเราก็แก้ไปโดยพระคุณของพระเจ้าแต่อย่าให้สิ่งเหล่านั้นขโมยความสุขหรือขโมยความไว้วางใจพระเจ้าไปจากเรานะคะอย่าให้ใจของเรามีความกลัวหรือกังวลในสิ่งใดแต่ขอให้ใจของเราเต็มไปด้วยความชื่นบานเสมอไม่ว่าเราจะทำอะไรเราสามารถที่จะชื่นชมยินดีได้เพราะเรามีพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ